4อะมะคืนกะกินแปบเดียว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะแม่กินอะไรน่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ปาร์ตี้ปาใจเหรอ
5 วินาที
ทำไมชัดจังนะหนูไม่รู้อ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เสียงอะไรขึ้นนะสงสัย
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้นที่จะก้าวข้ามมันไปได้ ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
First blood!
แตก
You have defeated an enemy!
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที ใครล่วงเกินข้า ผู้นั้นต้องตาย
กี่ดาวแยะ
แปดดาวแยะ พี่กีตาร์ได้เล่นป่ะ อ้าว
アレス、みんなやっちまえ。
Baby what you want
แตก
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อโอเคค่ะ
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตาย
แตก
You have
รวมตัว
เนี่ยหนูได้มากลางวันสักทีแล้วเย้ดีใจป่ะ
Dragon has been defeated.
โอ้
ข้าไร้ความปราณี
Baby what you want
Ultimate! An enemy has been defeated.
สวยครับ เปิดเพลงนี้ พี่เติร์ดขอทุกวัน
余裕。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ใครล่วงเกินข้า ผู้นั้นต้องตาย ฝากดูบัฟฟ้าให้ที หากเจ้าไม่หนักโจมตีจิตใจก็จะฟลอเรนติโน
มันจะได้ไปหรือเปล่าอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
รวมตัว เพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้นที่จะก้าวข้ามมันไปได้ ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
จงอยู่ในกำมือของข้า
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
หนูเคยเห็นพี่กีตาร์อยู่ห้องสาวคนหนึ่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันว่างหมดเลยปะ อะไร ใช่ด้วย โห
An ally has been defeated.
รองเท้ากันซีซีดีกว่า
An ally has been defeated.
สาวมมส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยชัด
You have been
อย่างอะไรวะ
รวมตัว
สาวเล่นอ้อยสาวเล่นอ้อย
จิตใจก็จะไขว้เขว โจมตีมาสิ
เคยไปเล่นกับเขาอยู่นะเมื่อก่อนตอนยังไม่เป็นตีมมั้ง
Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูห้องเดียวโอ้โหใครเชื่อบ้างเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
一の型。
ความตายเท่านั้นที่จะ
Your tower has been destroyed.
みんなや
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
อ้าวเขาหัวเขียวเหรอ
โจมตี
ไม่ได้อ่ะ สาวนิติมั้ง แต่อยู่เท่านอขอมั้งจำไม่ได้
Your tower has been destroyed.
เอาเอาเอา
Shut down. You have defeated an enemy. Double kill.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
呼吸
ระวัง Dark Slayer ให้ที
一の型。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
俺が守る。
Slayer has been defeated.
พี่เข้าไปดูตอนนั้นพอดีเหรอ
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใช่ใช่เราเคยไปเล่นอยู่ ถ้าเข้าไปดูตอนนั้นก็คือโอ้โหโคตรเสียใจอ่ะคือประวัติหนูเล่นแต่เมดแล้วไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ใครล่วงเกินข้า
แล้วแบบ
ผู้นั้นต้องตาย
โผล่มาอันเนี้ยโคตรแปลกแยกอ่ะ ไม่ทันเขาอ่ะกดไม่ทันล้อเลี่ยมเม็ดแดงอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย ฝากดูแลป้อมด้วย ข้าไร้ความปราณี หาใช่ความรู้สึก
อุ้ยบ้านบนไปดีกว่า ไหวไหมดูทรงไม่ไหวปะ
Has been defeated.
บ้านทันไหมเร็ว
ที่จะก้าวข้ามมัน บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy on.
ใช่ใช่ สวัสดีงับไอโบทรงดีไงล่ะทรงดีเลยอ่ะ